ดีครับ สวัสดีพี่น้อง ซี วัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับมาอัปเดตแบ่งปันให้กับพี่น้อง นะครับเพื่อที่จะทำการ โอน Corebit นะครับ Token Corebit ไปรวมที่พอร์ตนะครับ อ่ะก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ก็ขอย้ำตรงนี้ก่อนนะครับ ย้ำตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับนะครับตำแหน่งเอ่อแพ็กเกจที่จะรับโอนได้ต้องเป็นแพ็กเกจ Fire ขึ้นไป Fire รับ limit การโอนได้ที่ หนึ่งแสน Corebit แล้วก็ Fit นะครับรับแพ็ครับการโอนได้ที่ทั้งหมด limit ที่ สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ Ether Ether สามารถรับ limit โอนมารวมได้ทั้งหมด ห้าแสน นะครับ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนนะครับสิ้นสุดการโอนก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนเวลาเนี่ย ไม่แน่นอนนะครับ ขอให้เราโอนภายในวันนั้นสักก่อนเที่ยงวัน แต่จริงๆแล้วน่าจะเที่ยงคืน แต่ safety ตัวเองครับ โอนให้เสร็จก่อนนะครับ เป็นการโอนเพื่อที่จะรวมพอร์ต นะครับ ก่อนที่จะเข้า C-Link นะครับ เพราะบางรหัสนะ บางคนมีหลายรหัส แล้วไม่สามารถที่จะไป เค วาย ซี ที่ C-Link ได้ทุกรหัส คุณก็รวมมาไว้ที่รหัสหลักนะครับ ส่วนการโอนนะครับ ก็เดี๋ยวบอกอย่างนี้ครับ การโอนนะ สังเกตรูปนี้นะ สังเกตวงสีฟ้าเนี่ยกันนะครับ อย่างเงี้ยครับ สีฟ้าตัวนี้เป็นนะครับ ในผังเนี่ยอยู่ห่างจากอันบน อันบนนี่คือรหัสหลักที่เราจะรวมใช่ไหมครับ สีฟ้านี่อยู่ไกลมากเลย อยู่ล่างเลยครับ แต่เขาเป็นสายเลือดของตัวนี้ คือคนนี้เป็นคนที่แนะนำตรงเขา เขาสามารถโอนขึ้นไปได้เลยนะครับ โอนขึ้นไปตรงๆได้เลยครับ แต่ถ้านะครับสีเนี่ยสังเกตสีส้ม นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่รหัสตรงของสีฟ้านี้ เขาต้องโอนผ่านตรงนี้ ผ่านตรงนี้ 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 ถึงจะขึ้นไปข้างบนได้ นะครับสรุปนะ ใครที่แนะนำตรงโอนข้ามได้เลยครับ แต่ถ้าไม่แนะนำตรงก็โอนตามผังไล่ไปครับ โอนขึ้นได้อย่างเดียวนะครับ โอนลงไม่ได้ โอนขึ้นได้อย่างเดียว โอนลงไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรหัสที่รับได้ก็จะมีรับการโอนคือรหัสนี้นะครับ มี Fire Fit แล้วก็ Ether นะครับ ย้ำนะ Fire Fit แล้วก็ Ether ส่วนนะครับ ใครที่เป็นใครที่มีแพ็กเกจ เอ็น เอฟ ที เช่น Air Earth Water เนี่ยมี เอ็น เอฟ ที ทั้งหมด สามารถโอนได้เลยโดยที่ไม่เสียค่าโอนนะครับ โอนได้เลยนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็น Earth ก็โอนไปได้เลยครับ ตัวนี้เป็น Fit ก็โอนไปได้เลยครับ แต่รหัสที่ไม่เป็น เอ็น เอฟ ที เช่นนะครับ กดฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ หรือปลดล็อก สิบเก้า ยูโรพวกนี้จะโอนไม่ได้ครับ ถามว่าโอนได้ไหมโอนได้ครับ คุณต้องเสีย สิบเก้า ยูโร ต้องจ่าย สิบเก้า ยูโรเพื่อจะโอน หรือไม่ก็ไปอัปเกรดให้เป็น เอ็น เอฟ ที ถึงจะโอนได้อ่าอันนี้นะประมาณนี้นะคร่าวๆก่อนนะทำความเข้าใจกันก่อนทำความเข้าใจกันก่อนนะ ย้ำอีกนิดนึงโอนขึ้นไปแล้วโอนกลับไม่ได้นะครับ สมมุติว่าอันนี้โอนขึ้นไปแล้ว จะโอนกลับมาไม่ได้แล้วนะครับ คือห้ามโอนกลับนะโอนไม่ได้แล้วกติกาคือเป็นอย่างนั้น นะครับโอนคือการโอนข้อดีคือสมมุติว่ารหัสเนี้ยเขามีนะครับ สิบรหัสย่อยของเขาเนี่ยเขาสามารถโอนไปที่รหัสนี้ แล้วรหัสนี้ เค วาย ซี ในกระเป๋า C-Link เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้ใน C-Link ได้เลยคือรวม รวม Account เขาเรียกว่ารวม Token Corebit นอกนอก C-Link นะครับเป็น Account ที่เราสมัครไว้ นะครับเป็นรหัสที่เราสมัครไว้ อ่ะ ส่วนขั้นตอนการโอนนะครับ ย้ำเลยนะครับ อย่าผิดพลาดนะครับ คือรหัสหลักที่เราจะโอน ไปเช็คก่อนครับว่ามีโทเค็นเท่าไหร่ มี Corebit เท่าไหร่ เวลาโอนเข้าไปแล้วเราจะได้รู้ว่าเข้าหรือไม่เข้าอย่างไร และ User ห้ามผิดเด็ดขาดอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับขั้นตอนการโอนนะครับอ่ะก็ล็อกอินเข้าไปที่รหัสที่เราจะโอนครับอ่ะอย่างเช่นรหัสนี้ครับ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับรหัสนี้ครับ ชื่อนฤเบศนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะเดี๋ยวกดกดอันนี้ก่อนเลยฮะกดเคลมก่อนเลยนะไหนจะเข้ามาแล้วจะได้ไม่เสียเวลา หลังจากนั้นครับกดที่สามขีดฝามือบนครับ ไปที่ Corebit ครับ ไปที่เมนู Corebit ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมนู Corebit นะครับ อาจจะช้านิดนะฮะตอนนี้เพราะ เนื่องจากมันเกิดคอขวดชุมชนมีการเข้าไปโอนกันเยอะนะครับ กดแล้วต้องรอนิดนึงนะครับ อาจจะเกือบเกือบนาทีเลยนะบางทีนะครับบางบางทีก็เร็วหน่อยบางทีก็ช้า แต่นี่ผมกดเข้าไปแล้วนะ น่าจะกำลังกำลังโหลดอยู่นะกำลังโหลดอยู่ใจเย็นนิดนึงครับพอดีผมเอาสดๆเลย ไม่ได้แคปหน้าจอทำ โอนแบบสดๆเลยจะได้เห็นนะครับ จะได้เห็นนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงก็ขอให้เราฟังแล้วก็ทำตามนะครับตอนนี้ระหว่างรอนะครับ รอนิดนึงครับ ใจร้อนไม่ได้ครับ เพราะอินเทอร์เน็ตนะครับผมได้ใช้ Wi-Fi อะไรเรียบร้อยแล้วก็ได้ลองทดสอบไปแล้วเลยหนึ่งรหัสแต่ตอนนี้จะลองดูครับ ลองทำเป็นคลิปให้กับพี่น้อง ซี วัน ได้นำไปโอนกันนะครับ ระหว่างรอก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับย้ำนะเรื่องวันที่นะครับวันสุดท้ายคือวันที่สิบ ยี่สิบ เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ อย่าไปทำใกล้ๆนะครับ มันมีปัญหาทำไม่ทันและจะเสียโอกาส ก็เป็นการดีครับสำหรับใครที่มีหลายรหัสก็โอนไปรวมไว้รหัสเดียวจะได้บริหารจัดการง่ายเอาเข้ามาแล้วครับ พอเข้ามามาแล้วก็นะครับในนี้นะครับต้องกด Corebit อันนี้มันกดอยู่แล้วครับ แล้วก็เลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปนะครับ ตัวนี้โอนได้ห้าร้อยนะครับ โอนได้ห้าร้อยแสดงว่ายังมาไม่ครบงั้นรหัสนี้ผมไม่โอนดีฝ่ารหัสนี้ผมไม่โอนดีฝ่าผมขอเปลี่ยนเป็นรหัสใหม่เพราะรู้สึกว่าตามดาแล้วตัวนี้ต้องมีเจ็ดร้อยห้าสิบเอ๊ะทำไมมีห้าร้อยอ๋อถูกแล้วมีห้าร้อยนะครับเพราะซื้อไว้แค่ห้าร้อยอ๋อถูกแล้วครับขอกดโอนเลยครับกดโอนเลยถูกแล้วผมเข้าใจผิด นะครับตามดาแล้ว ตัวนี้ไม่ได้อัปเกรดก็โอนไปเลยครับ กดโอนไปนะครับ ห้าร้อย Corebit นะครับ เป็นรหัสที่มี เอ็น เอฟ ที ครับมี เอ็น เอฟ ที แต่เป็นแพ็กเกจเล็กมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเป็นแพ็กเกจเล็กมากเลยนะครับตอนนี้ระบบกำลังหมุนอยู่ครับกำลังหมุนอยู่คลิปนี้อาจจะยาวนิดนะอาจจะยาวนิดนึงก็นะครับอ่า ไม่เป็นไรครับเพื่อนะครับเราจะได้ทำกันนะครับเพราะผมพูดอธิบายด้วยแล้วก็ทำวิธีการโอนด้วย ระหว่างนี้ก็รอครับมาหน้านี้ครับให้ใส่ user ที่เราจะโอนเข้าไปนะครับผมก็จะใส่นะครับ user ที่เราจะโอนเข้าไปนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับใส่ให้ถูกนะใส่ห้ามพิมพ์ผิดเด็ดขาดเลยนะครับย้ำนะครับตรงนี้ห้ามพิมพ์ผิดเด็ดขาดเลยนะครับผิดและยุ่งเลยนะครับเหรียญไปที่อื่นนะครับต้องไปร้อง support วุ่นวายนะครับ ตรวจสอบแล้วกดยืนยันครับ กดยืนยันได้เลยครับยืนยัน นะครับสังเกตสีแถบสีฟ้านี่ครับแถบสีฟ้านี่ครับมันจะมานะครับมันต้องมาให้สุดครับมันต้องมาให้สุดประมาณนี้ครับอ่าถ้ามันมีปัญหามันก็จะแจ้งฟอนต์มาครับว่าเกิดอะไรแจ้ง fail มาครับแต่ตอนนี้กำลังหมุนอยู่ครับกำลังหมุนอยู่รอนิดนึง รอนิดนึงครับอ่าตรงนี้นะ อ่าโอเครอแป๊บนึงครับอ่าระหว่างรอก็นะครับ อ่า รอระบบนะครับระบบนะครับอาจจะหมุนนะครับเนื่องจากชุมชนหรือนะครับการใช้นะครับก็มีผลนะครับตรงนี้อ่าเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เราตรวจสอบอีกทีครับก่อนจะกดยืนยัน Corebit นะ ชื่อตรงไหมรหัสตรงไหมย้ำอีกทีครับถ้าโอเคแล้วกดยืนยันได้เลยครับสีฟ้าอีกทีครับ อ่าเสร็จแล้วให้ติ๊กถูกตรงนี้ครับติ๊กถูกตรงนี้นะในกรอบสี่เหลี่ยมน้อยเนี่ยครับกดยืนยันได้เลยครับกดยืนยันได้เลยนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับห้าร้อยนะครับก็จะไปเพิ่ม ห้าร้อยตรงนี้ก็จะไปเพิ่มนะครับ อ่าตรงนี้นะห้าร้อยจะไปเพิ่มอ่าเดี๋ยวเรากดดูกันครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับระหว่างนี้ก็นะครับเพราะผมโอนสดนะครับไม่ได้แคปหน้าจอไม่ได้ไม่ได้ทำภาพมันก็อาจจะต้องนะครับรอของอินเทอร์เน็ต นะครับก็รอก่อนว่าจะโอนสำเร็จไหมนะครับตัวตัวนี้นะครับอ่าเขาบอกว่าโอนสำเร็จเห็นไหมครับโอนสำเร็จกดดำเนินการต่อเลยครับห้าร้อยนี้ได้ไปแล้วครับกดดำเนินการต่อเลยนะครับ กดดำเนินการต่อเลยนะครับ อ่าก็โอนสำเร็จแล้วนะครับ อ่ากลับสู่หน้าหลักได้เลยครับกลับสู่หน้าหลักได้เลยนี่โอนสำเร็จแล้วครับเขาบอกสามารถกลับสู่หน้าหลักได้เลยครับอ่าเราก็กดกลับสู่หน้าหลักของเราครับกลับมาที่นี่แล้วแล้วเราก็ล็อกนะครับออกครับกลับไปดูรหัสนั้นครับว่าเข้าไหมครับกลับไปดูรหัสหลักของเราครับล็อกเอาออกเลยครับ แล้วก็เข้าไปดูรหัสหลักของเราครับอ่าเราก็เข้าไปดูรหัสหลักของเราเลยครับอ่ารหัสนี้ครับรหัสหลักนะครับ เข้าไปเลยนะครับเช็คอีกทีครับเช็คตรวจสอบ อ่าตรงนี้นะคลิปยาวนิดนะเพื่อนๆคลิปยาวนิดนึงก็เป็นธรรมชาติครับเพราะเอ่อเรื่องของการทำสด อัดคลิปสดอินเทอร์เน็ตก็มี delay บ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดาครับกดเข้าที่ Corebit กดเข้าที่ Corebit เลยไปเช็คเลยครับว่าจำนวน นะครับกดเข้าที่ Corebit จำนวนมาไหมนะครับเดี๋ยวย่อหน้าจอไปดูตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้คือห้าหนึ่ง มีอยู่ ห้าหนึ่งเจ็ดสี่หก จุดเก้า เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้นะมีอยู่นะครับก่อนโอนนะ ห้าหนึ่งเจ็ดสี่หกเก้า อ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูที่คอมอ่าตัวนี้ครับเราได้กดเข้าไปแล้วยังไม่เข้าครับเพื่อจะเช็คยอดครับว่าโอนสำเร็จไหมนะครับเข้ามาตรวจสอบครับ ตอนนี้ก็นะครับ อยู่ระหว่างการเข้าไปตรวจสอบขั้นตอนสุดท้ายแล้วว่า Token Corebit ได้เข้าไปที่รหัสหลักของเราหรือยังนะครับ คลิปนี้ก็สิบกว่านาทีเลยอ่าเลื่อนขึ้นลุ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 ้นครับเป็นไงครับเข้าเรียบร้อยครับเป็น ห้าสองสองสี่หก จุดเก้า นะครับจากเดิมที่มีอยู่ ห้าหนึ่งเจ็ดสี่หก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยครับลองไปทำกันดูนะครับสวัสดีครับ